พี่จอดจอดก่อนเลยจอดจอด จอดเลยจอด
เออมีอะไรเนาะ
เมื่อกี้พี่ทำอะไรพี่ทิ้งพี่ทิ้งขยะเลยนะเซเว่น
เออมันทิ้งตรงนั้นไม่ได้เหรอ
ทิ้งได้ที่ไหนพี่ขยะมันทิ้งเป็นที่ดิ
เอ้า
เซเว่นหน้าหน้าเซเว่นมันก็มีถังขยะไม่ไม่ทิ้งตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพนักงานเซเว่นมันก็เก็บเองแหละทิ้งได้แหละ
โอ้โหพี่ขยะของพี่วะพี่แดกวะ
เออก็ทิ้งได้แหละเซเว่นจัดการ
จากจากการที่พี่เขาเขาไม่ได้รับเงินเดือนจากพี่
เอาน้องพูดดีๆดิพูดจาดีๆหน่อย
ไม่ <laughs> นสันดานพี่ไม่ดี
เออ
ถังขยะก็อยู่ข้างหน้าพี่เพียงพี่ไม่ทิ้ง
ทำไมเป็นคนดีอ่ะโอ้มันมีคนดี
ฮะ โอ้ย ไม่พูดแม่ง
อ้าวเฮ้ย
สันดานแม่พ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้ โตเป็นควายแม่ อ้าวอ้าว เอาไง เอาไง เอาไง
เฮ้ยเล่นคุยปะ
อ้าวมึงเล่นอะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วไง
พี่ทิ้งขยะเป็นที่ปะล่ะ พี่ทิ้งขยะไงพี่ทิ้งขยะไง
แล้วไง แล้วไงอ่ะ
หน้าเซเว่นก็มีถังขยะ
แล้วไงอ่ะ
อ้าวเนี่ย ไอ้ เนี่ยไอ้เอาไปดิ ของมึงอ่ะ แม่หน้าเซเว่นก็มีถังขยะไอ้ควาย แม่งกลางเมาไอ้